จังหวัดแพร่อยู่ไหมครับ
ได้ยินไหมครับ
ค่ะจังหวัดแพร่อยู่นะครับครับสำหรับ ทีมผู้นำเสนอจังหวัดแพร่นะครับก็จะมี คุณตุลแก่นหอมนะครับนักวิชาการส่งเสริมการเกษตรชำนาญการกลุ่มยุทธศาสตร์และสารสนเทศนะครับสำนักงานเกษตรจังหวัดแพร่ซึ่งเป็นพี่เลี้ยงส่วนทีมน้องเลี้ยงนะครับผู้แทนคือคุณชุติการชุ่มดวงนะครับนักวิชาการส่งเสริมการเกษตรปฏิบัติการจากสำนักงานเกษตรอำเภอสูงเม่นนะครับก็เชิญทางทีมจังหวัดแพร่เลยครับ
ครับผมก็สวัสดีผู้เข้าร่วมการสัมมนาเสวนาทุกท่านนะครับก็จังหวัดแพร่ก็จะเป็นตัวแทนของ เขตหกนะครับในการนำเสนอ นะครับ การ ผลการเรียนรู้การหลักสูตรทั้งสองหลักสูตรเนี่ยจังหวัดแพร่เนี่ยต้องขอเรียนก่อนว่า ในการทำงานเชิงพื้นที่เนี่ยเราเราได้ดำเนินการตั้งแต่เดือนพฤษภามาแล้วนะครับก่อนที่จะมีการ ก่อนที่กรมจะได้จัดหลักสูตรนี้ขึ้นมานะครับเพียงแต่ว่า เราก็จริงๆแล้วจังหวัดแพร่ได้นำเจ้าหน้าที่ที่อายุราชการยังไม่ถึงห้าปีเนี่ยมาร่วมในกระบวนการเชิงพื้นที่ตั้งแต่แรกแล้วนะครับอ่ามันก็เลย ก็เลย กระบวนการบางอย่างเนี่ยมันมันอาจจะไม่เหมือนกับที่กรมได้ ทำเวทีครั้งที่หนึ่งครั้งที่สองที่ผ่านมานะครับก็จะขออธิบายไปนะครับ จังหวัดแพร่นะครับก็ ดำเนินการตาม แผนการพัฒนานะครับพี่เลี้ยงน้องเลี้ยงนะครับโดยการนำเจ้าหน้าที่ข้าราชการนะครับที่อายุงานยังไม่ถึงห้าปีเนี่ยจากทุกกลุ่มแล้วก็ทุกอำเภอนะครับรวมยี่สิบรายนะครับแล้วก็มีทีมพี่เลี้ยงก็ส่วนมากก็จะเป็นทางหัวหน้ากลุ่มยุทธศาสตร์เจ้าหน้าที่กลุ่มยุทธศาสตร์นะครับจำนวนห้าท่านนะครับมาร่วมเป็นพี่เลี้ยงกันนะครับในส่วนของพื้นที่ในการทำงานที่เราคัดเลือกเนี่ย เราคัดเลือกพื้นที่เป็นแปลงใหญ่ส้มเขียวหวานนะครับตำบลแม่พุงอำเภอวังชิ้นนะครับสาเหตุที่คัดเลือกพื้นที่นี้เพราะว่า เเราต้องการที่จะ challenge นะครับ challenge กับทางสสกหกนะครับว่า ในเรื่องของการ challenge ก็คือว่าเราจะเลือกพื้นที่ที่เขามีปัญหานะครับ แปลงใหญ่ส้มเขียวหวานตำบลแม่พุงเนี่ยได้รับการประเมินการจัดชั้นแปลงใหญ่อยู่ในระดับ C นะครับระดับต่ำสุดนะครับดังนั้นจึงต้องมีการพัฒนาและก็ปรับปรุงแผนพัฒนาสินค้าเกษตรเชิงพื้นที่นะครับ แล้วก็ประจวบกับที่ทางกรมมีนโยบายการส่งเสริมการเกษตรเชิงพื้นที่เข้ามานะครับเราก็ได้มีเอา เอ่อนอกจากกลุ่มเกษตรกรที่อยู่ในแปลงใหญ่แล้วนะครับเราก็ยังดึงเอาทางสพกศูนย์หลักนะครับศูนย์เครือข่ายเกษตรกรต้นแบบ Smart Farmer นะครับแล้วก็ยังมีผู้แทนเครือข่ายของส้มเขียวหวานแปลงใหญ่อื่นๆนะครับทั้งจังหวัดแพร่และก็สุโขทัยนะครับมาร่วมมาร่วมในการจัดทำเวทีชุมชนทั้งสามครั้งร่วมกันนะครับ อ่าโอเคแล้วเดี๋ยวเดี๋ยวจะให้น้องนะครับจะให้ทีมน้องเลี้ยงอธิบายว่าเวทีทั้งสามครั้งเราทำอะไรไปบ้างนะครับ
ค่ะสวัสดีผู้เข้าร่วมสัมมนาทุกท่านนะคะ ก็ในส่วนของทีมน้องเลี้ยงนะคะ ในส่วนที่ที่ทางพี่เลี้ยงเนี่ยได้แนะนำเรามา เราก็เริ่มมีการจัดเวทีชุมชนสามครั้งนะคะ การเรียนรู้ครั้งแรกเนี่ยในกระบวนการเวทีครั้งแรกเนี่ยเราจะมีการวิเคราะห์ร่วมกันนะคะ ในการทำแผนข้อมูลเชิงพื้นที่นะคะ โดยใช้ข้อมูลจากแผนพัฒนาการเกษตรประจำตำบลนะคะ ในปี สองพันห้าร้อยหกสิบสอง ถึง หกสิบหก นะคะ ข้อมูลทะเบียนเกษตรกรนะคะ ข้อมูลสภาวะการปลูกพืชนะคะ แล้วก็ข้อมูลแผนที่การเกษตรเพื่อการบริหารงานจัดการแบบเชิงรุกนะคะ ข้อมูลการตลาดรวมถึงการบริหารจัดการผลผลิตสินค้าด้านการเกษตรในพื้นที่นะคะ เพื่อนำมาวิเคราะห์ถึงปัญหาของพื้นที่ที่โดยใช้เครื่องมือ SWOT Analysis แล้วก็ Smart เอ สี่ นะคะ ตรงนี้พอหลังจากที่เราทำเวทีครั้งที่หนึ่งเรียบร้อยแล้วเนี่ย เราก็ถอดสามารถถอดประเด็นหลักๆได้สามประเด็นนะคะ ประเด็นแรกคือการบริหารจัดการด้านสินค้าการเกษตรนะคะ ประเด็นที่สองก็คือการจัดการองค์ความรู้และเทคโนโลยีการผลิตนะคะ ประเด็นที่สามนะคะ คือการรวมกลุ่มให้เข้มแข็งรวมไปถึงการจัดการด้านการตลาดนะคะ ส่วนเวทีครั้งที่สองเนี่ยจะเป็นการจัดการกระบวนการองค์ความรู้และถ่ายทอดเทคโนโลยีนะคะ ซึ่งจะนำประเด็นหลักจากเวทีที่หนึ่งเนี่ยมา มาใช้ในการวิเคราะห์ข้อมูลนะคะ ในส่วนของการเพิ่มเติมองค์ความรู้เนี่ยเราก็จะใช้เจ้าหน้าที่จากสำนักงานเกษตรจังหวัดแพร่ และก็เจ้าหน้าที่สำนักงานเกษตรอำเภอนะคะอำเภอวังชิ้นนะคะ พร้อมร่วมฝึกปฏิบัติในการเขียนนะคะ เขียนเพื่อขอเสนอเอ่อขอรับการสนับสนุนงบประมาณเบื้องต้นนะคะ Project Beef นะคะ ตรงนี้โดยจะมีการแบ่งกลุ่มตามประเภทโครงการนะคะ ในห่วงโซ่อุปทานก็จะมีได้แก่ต้นทาง กลางทาง และก็ปลายทางนะคะ พร้อมนำเสนอและวิเคราะห์ในโครงการร่วมกันนะคะ โดยแบ่งกลุ่มให้เกษตรกรแล้วก็ทีมของเจ้าหน้าที่น้องเลี้ยงอะค่ะ มีส่วนในการเขียนโครงการเพื่อประกอบแผนพัฒนาสินค้าในครั้งนี้ด้วยนะคะ ในส่วนของเวทีที่สามนะคะ เวทีที่สามเนี่ยจะเป็นเวทีในเรื่องของการนำข้อมูลนะคะนำโครงการและก็ข้อมูลที่ได้จากเวทีครั้งที่หนึ่งและครั้งที่สองอะค่ะ มาเป็นแผนการ แผนงานในประเด็นการพัฒนางานในสี่แผนงานนะคะ ซึ่งได้แก่ แผนงานแรกนะคะเป็นด้านกลไกการบริหารจัดการและการมีส่วนร่วมของเกษตรกรและกลุ่มเกษตรกรนะคะ ด้านที่สองนะคะ ด้านการพัฒนาโครงสร้างพื้นฐานปัจจัยการผลิตและเทคโนโลยีด้านการ ด้านที่สามนะคะ ด้านการยกระดับการบริหารจัดการนะคะ และด้านสุดท้ายนะคะ เป็นด้านการจัดการเวทีอย่างรู้คุณค่านะคะ ตรงตรงนี้นะคะ ถือว่าเป็นประเด็นที่ได้จากการทำเวทีทั้งสามเวทีนะคะ นอกเหนือจากนี้นะคะ การเตรียมความพร้อมของพี่เลี้ยงนะคะ ในเรื่องของการเตรียมความพร้อมให้กับน้องเลี้ยงเนี่ย จะมีการเตรียมความพร้อมในสี่ด้านนะคะ ด้านของการจัดเตรียมข้อมูลนะคะ พี่เลี้ยงนะคะ พี่เลี้ยงก็จะดำเนินการด้านนี้นะคะ แล้วก็ให้น้องเลี้ยงเนี่ยมีส่วนร่วมด้วยนะคะ ส่วนด้านที่สองนะคะ ก็จะมีการแบ่งหน้าที่ในการทำงานกันนะคะ ซึ่งหน้าที่ตรงนี้ก็จะมีในเรื่องของการเป็นวิทยากรกระบวนการนะคะ การบันทึกข้อมูล การเขียน mind map การสร้างบรรยากาศนะคะ รวมถึงการสรุปและก็การจับประเด็นในการจัดเวทีในครั้งนี้นะคะ ซึ่งพี่เลี้ยงเนี่ยจะช่วยในการจัดทำโจทย์ในเวทีแต่ละครั้ง โดยให้น้องเลี้ยงและเกษตรกรนะคะ ได้มาร่วมช่วยกันในการแก้ไขปัญหาโจทย์ที่ทางทีมพี่เลี้ยงได้กำหนดให้นะคะ แล้วก็อีกด้านหนึ่งก็คือ ในการเตรียมความพร้อมอีกด้านก็คือการติดต่อประสานงานในพื้นที่ชุมชนนะคะ แล้วก็อีกด้านนะคะ ก็จะมีเรื่องของการพัฒนาพัฒนาระบบการทำงานร่วมกันเป็นทีมนะคะ ระหว่างพี่เลี้ยงน้องเลี้ยง แล้วก็รวมถึงตัวเกษตรกรที่เป็นประเด็นหลักที่เราจะจะทำเวทีชุมชนในครั้งนี้ด้วยนะคะ
ครับผมก็สำหรับความรู้นะครับ ความรู้ที่ได้จากการ ดำเนินการนะครับเวทีพี่เลี้ยงน้องเลี้ยงทั้งสามคนของจังหวัดแพร่เนี่ยนะครับ ในส่วนแรกเนี่ยเราได้วิธีการนะครับ การจัดทำเวทีชุมชนตามแนวทางงานส่งเสริมการเกษตรเชิงพื้นที่นะครับ แล้วก็เรื่องที่สองเนี่ยเราเราในอันนี้จะเป็นพี่เลี้ยงพี่เลี้ยงจะได้แนวทางในการพัฒนาบุคลากรนะครับ ของงานส่งเสริมการเกษตรจังหวัดแพร่ว่า ในอนาคตอีกสักสองสามปีเราจะทำอะไรกันต่อไปนะครับ ในงานเชิงพื้นที่นะครับ เราได้มีการวางแผนกันไว้หมดแล้วนะครับ ในส่วนที่สามนะครับ น้องเลี้ยงนะครับ ได้พัฒนาวิธีการจัดทำโครงการนะครับ เพื่อเสนอขอรับการสนับสนุนงบประมาณนะครับ ซึ่งปกติแล้วเนี่ย ในแต่ละจังหวัดเนี่ยเจ้าหน้าที่กลุ่มยุทธศาสตร์ประมาณสองสามคนสี่คนนะครับ ก็จะช่วยเขียนโครงการขึ้นมานะครับ แต่ว่าตอนนี้เราขยายองค์ความรู้วิธีการเขียนโครงการไปให้กับน้องเลี้ยงทั้งหมดแล้วนะครับ และเขาสามารถเขียนโครงการที่จะเสนอขอรับการสนับสนุนงบประมาณจากแหล่งต่างๆได้นะครับ ในส่วนที่สี่นะครับ ก็คือการพัฒนาทักษะของน้องเลี้ยงนะครับ ในการเข้าถึงชุมชนนะครับ การสร้างบรรยากาศในการทำงานนะครับ ก็ ปกติแล้วน้องเลี้ยงเนี่ยเขาอาจจะมีความเคยชินนะครับ บทบาทหน้าที่ของการเป็นนักส่งเสริมการเกษตรว่าหน้าที่ที่สำคัญที่สุดของเขาก็คือการรับขึ้นทะเบียนเกษตรกรนะครับ ซึ่งจริงๆแล้วเนี่ย เราได้มีการปรับ mindset ทั้งหมดนะครับว่า จริงๆหน้าที่หลักของการเป็นนักส่งเสริมการเกษตรที่ดีเนี่ยก็คือการเข้าถึงชุมชนนะครับ การเข้าถึงชุมชน การจัดทำแผนพัฒนาเกษตรการเกษตรเชิงพื้นที่นะครับ แล้วก็การเขียนโครงการเพื่อขอรับการสนับสนุนงบประมาณจากส่วนต่างๆให้กับชุมชนนะครับ อันนี้จะถือว่าเป็นหน้าที่หลักของนักส่งเสริมการเกษตรนะครับ ปัจจัยความสำเร็จนะครับของเราก็คือ ในส่วนแรกน่ะกรมได้ตั้งแนวทางว่าให้แนวให้เป็นแนวทางการทำงานเชิงพื้นที่ ซึ่งไม่มีงบประมาณมาให้นะครับนี่ซึ่งในส่วนเนี้ยเราก็ได้รับการสนับสนุนจากทางท่านเกษตรจังหวัดแพร่นะครับทางท่านหัวหน้ากลุ่มยุทธศาสตร์ในการที่จะ บูรณาการงบประมาณครับจากงบประมาณปกตินะครับ มาใช้ในการจัดเวทีทั้งสามครั้งนะครับ ทั้งสามครั้งเราใช้งบจาก โครงการสพกนะครับ โครงการไม้ผล แล้วก็รวมไปถึงงบพัฒนาจังหวัดด้วยนะครับ ซึ่งเราเอาหลักสูตรการจัดทำแผนการพัฒนาการเกษตรเนี่ยเข้ามาอยู่ในกำหนดการเรียนรู้ของเกษตรกรด้วยนะครับ ปัจจัยความสำเร็จอีกอย่างก็คือว่าหน่วยงานภาคีกับทางสถานสถานศึกษานะครับ ในพื้นที่ก็คือทางมหาวิทยาลัยแม่โจ้เนี่ยก็ได้ให้การสนับสนุนในเรื่องของ องค์ความรู้เทคโนโลยีนะครับ ที่จะเอาเข้ามาสนับสนุนเกษตรกรเพิ่มเติมนะครับ แล้วก็ ปัจจัยความสำเร็จอีกอย่างก็คือการทำงานร่วมกันของทีมพี่เลี้ยงและน้องเลี้ยงนะครับ ก็เข้าใจนะครับ ก็สถานการณ์ว่างานมันก็เยอะเนาะแล้วก็ บางคนอาจจะมาได้แค่เวทีเดียว บางคนอาจจะมาได้สองเวทีนะครับ แต่จริงๆทางทีมพี่เลี้ยงนะก็ได้ทำสรุปประเด็นอะไรต่างๆนะครับ ให้หัดกับทางน้องเลี้ยงเพื่อที่ว่าจะเอามาอภิปรายกันในรายกลุ่มเฉพาะกิจนะครับ นอกเหนือจากการทำ เอ อาร์ ปกติเนาะโอเคครับ เดี๋ยวก็ข้อสองความสัมพันธ์ระหว่างพี่เลี้ยงกับน้องเลี้ยงก็เดี๋ยวจะให้ทางทีมน้องเลี้ยงเป็นคนพูดครับ เอาเลยครับ
ค่ะ ในส่วนของความสัมพันธ์นะคะ ระหว่างน้องเลี้ยงกับพี่เลี้ยงนะคะ คือก่อนหน้านี้การก่อนที่จะเกิดการเรียนรู้เรื่องของการพัฒนาเชิงพื้นที่นะคะ เดิมทีน้องเลี้ยงทุกคนนะคะจะเป็นตำแหน่งนักวิชาการส่งเสริมการเกษตรระดับตำบลนะคะ จึงไม่สามารถที่จะเขียนแผนให้มีคุณภาพได้นะคะทำให้บางครั้งเนี่ยคือภารกิจนะคะก็จะมีโครงการที่เราจะต้องดำเนินการนอกพื้นที่เนี่ยอย่างเร่งด่วนนะคะทำให้เราจะทำแผนกันเองโดยไม่มีการปรึกษาหรือวางแผนล่วงหน้าก่อนนะคะ แล้วก็ข้อมูลเราจะไม่มีเพียงพอนะคะ หลังจากที่เราได้เข้าสู่กระบวนการการจัดทำเวทีนะคะ ทั้งสามครั้งร่วมกับพี่เลี้ยงเนี่ยก็ทำให้เราสามารถวิเคราะห์สภาพปัญหานะคะ มีการแบ่งหน้าที่กันและมีการเตรียมข้อมูลรวมถึงการคัดเลือกพื้นที่ร่วมกันกับระหว่างพี่เลี้ยงนะคะทำให้เรามีแนวทางเนี่ย สามารถสร้างมาเป็นโจทย์ในการแผนพัฒนาการเกษตรสินค้าเกษตรเชิงพื้นที่ได้อย่างสมบูรณ์แบบนะคะ แต่อุปสรรคที่มีเนี่ยก็คือว่าบางทีเนี่ย น้องเลี้ยงนะคะ ก็ไม่สามารถที่จะเข้าร่วมเวทีครบทั้งสามเวทีได้นะคะทำให้ทำให้เกิดปัญหาว่าน้องเลี้ยงที่ไม่สามารถเข้าร่วมทั้งสามเวทีได้ ก็จะยังไม่รับองค์ความรู้ได้ครอบคลุมทั้งทั้งหมดนะคะ จึงได้มีการ สรุปผลการจัดเวทีแต่ละครั้งนะคะ เพื่อให้สามารถให้น้องเลี้ยงนะคะสามารถที่จะเข้ามาดูในภายหลังได้นะคะ
ครับ ความสัมพันธ์ระหว่างพี่เลี้ยงกับน้องเลี้ยงเนี่ยของจริงๆแล้วอ่ะเราเราเราไม่ได้มองว่าเป็นลักษณะของเอ่อการการสั่งงานตามลำดับขั้นเนาะก็คือเราจะใช้วิธีว่าเราเราพูดคุยกันแบบแบบพี่แบบน้องนะครับมีอะไรเราก็ปรึกษากันนะครับไม่ไม่จำเป็นต้องมีความเป็นทางการเป็นอะไรทั้งนั้นนะครับก็คือคุยกันตามปกติในรายกลุ่มเฉพาะกิจที่เราได้ตั้งขึ้นมานะครับมีปัญหาอะไรนะครับนอกเหนือจากที่ว่าเอ่อในการทำเวทีแต่ละครั้งอ่ะสุดท้ายเราจะทำ เอ อาร์ นะครับบางที เอ อาร์ มันไม่สมบูรณ์หรือว่าอะไรก็ตามเนี่ยเราก็จะมาคุยกันต่อในรายกลุ่มได้นะครับผม ทีนี้นะครับ มันจะเอ่อพี่เลี้ยงได้พัฒนาอะไรแล้วก็น้องได้พัฒนาอะไรนะครับก็จริงๆแล้วนะครับก็กรมส่งเสริมการเกษตรของเราเนี่ยเอ่อจริงๆอ่ะแผนพัฒนาการเกษตรระดับตำบลระดับอำเภอเนี่ยถือว่าเป็นตัวชี้วัดของท่านเกษตรจังหวัดเนาะ แต่จริงๆแล้วตามตามที่เราเคยเคยได้ไปคุยกันเมื่อตอนเราไปสัมมนากันที่จังหวัดนครราชสีมานะครับก็ ปัญหาหลักๆก็คือว่าคุณภาพของแผนเนี่ยมันยังมันยังไม่ได้นะครับมันยังไม่ได้ ก็เนื่องด้วยจาก ภารกิจอะไรต่างๆนะครับทำให้ทำให้การวิเคราะห์สังเคราะห์แผนเนี่ยมันมันมันไม่ได้มันยังไม่ได้คุณภาพเนาะ แล้วก็ ก็เลยเกิดเป็นแนวทางนี้ขึ้นมานะครับทางพี่เลี้ยงเนี่ยส่วนมากก็เป็นทีมยุทธศาสตร์เนี่ยจริงๆแล้วก็ผู้คนเนี่ยได้มีโอกาสไปอบรมหลักสูตรนวสมืออาชีพหลักสูตรต่างๆที่กรมได้จัดขึ้นนะครับแต่ว่ายังไม่มีโอกาสได้มาถ่ายทอดความรู้อะไรต่างๆให้กับน้องเลี้ยงได้นะครับก็ในรอบนี้สามเวทีเนี่ยก็ถือว่าเป็นโอกาสที่ดีนะครับที่จะได้ถ่ายทอดประสบการณ์ในการทำงานนะครับให้กับทางน้องเลี้ยงทั้งยี่สิบท่านเนาะ เอ่อหลังจากการเรียนรู้นะครับทีมน้องเลี้ยงเนี่ยเกิดความเข้าใจวิธีการทำงานในชุมชนนะครับมีวิธีการทำงานส่งเสริมการเกษตรที่ผ่อนคลายนะครับผ่อนคลายมากขึ้น นะครับและ มีการเข้ามาปรึกษากับทางเจ้าหน้าที่จังหวัดนะครับโดยที่ไม่ต้องไม่ต้องมีหนังสือราชการอะไรทั้งนั้นเนาะก็คือหารือมาปรึกษากันได้ตลอดเลยนะครับโดยเฉพาะวิธีการจัดทำแผนพัฒนาการเกษตรการเตรียมข้อมูลนะครับแล้วก็ทีมพี่เลี้ยงก็ยัง <coughs> มีโจทย์และการบ้านนะครับหลังจากการจัดเวทีชุมชนแต่ละครั้งนะครับ ก็ ก็ได้ทำการบ้านอะไรไปเนาะอันนี้แล้วก็นอกจากนี้นะครับทีมพี่เลี้ยงก็ได้พัฒนาแนวทางการทำงานพัฒนาบุคลากรของจังหวัดแพร่ในปี สองห้าหกสี่ สองห้าหกห้า เนาะปีหน้าเนี่ยเราตั้งให้โจทย์ไว้ว่าเราจะทำ อำเภอละหนึ่งจุดเนาะอำเภอละหนึ่งจุดไม่ใช่แต่ไม่ใช่ว่าอำเภออำเภอนี้ไปทำจุดเดียวนะครับ อย่างสมมติว่าอำเภอเมืองแพร่ทำงานส่งเสริมเชิงที่สามเวทีนะครับอำเภอใกล้เคียงนะครับก็ต้องมาช่วยกันด้วยเจ้าหน้าที่กลุ่มวิทยาศาสตร์ก็ต้องมาช่วยกันด้วยนะครับเราจะส่งเสริมงานการทำงานเป็นทีมเนี่ยเป็นประเด็นหลักเลยนะครับเป็นประเด็นหลัก นะครับ นอกจากนี้ข้อสุดท้ายนะครับ ผลกระทบต่อหน่วยงานกับองค์กรนะครับ สิ่งที่เกิดขึ้นจากการเรียนรู้ส่งผลกระทบหน่วยงานต่อหน่วยงานองค์กรนะครับ สิ่งที่กระทบ หลักๆเลยก็คือว่าเราได้ปรับเปลี่ยน mindset นะครับ เราได้ปรับเปลี่ยนวิธีการแนวคิดในการทำงานของน้องเลี้ยงนะครับว่า ที่ให้ต้องว่าต้องให้ความสำคัญนะครับกับการจัดทำแผน พัฒนาการเกษตรให้มากขึ้นกว่านี้นะครับ บางท่านนะครับ ก็ได้มีการมาพูดคุยกับผมหลังไมค์นะครับ ว่าจากนี้ไปเนี่ยงานงานอันดับหนึ่งในการทำงานเชิงพื้นที่ของเขาอ่ะก็คือการทำแผนพัฒนาการเกษตรเนาะ ใกล้จบแล้วนะครับ แล้วก็ ซึ่งนะครับ ซึ่งการทำแผนพัฒนาการเกษตรเนี่ยวิธีการจัดทำเวทีชุมชนต่างๆ จะช่วยเป็นเครื่องมือแล้วก็วิธีการทำงานในการเข้าหาชุมชนของน้องเลี้ยงทั้ง ยี่สิบ ท่านได้นะครับ และก็สามารถขยายผลไปสู่ น้องเลี้ยงท่านอื่นๆที่ยัง ไม่ได้เข้ามาเรียนรู้กับเราในปีนี้นะครับ ในปีถัดไปนะครับนวสจังหวัดแพร่ทั้งประมาณ เก้าสิบ ท่านจะต้องมาเรียนรู้จากการทำเวทีเชิงพื้นที่ร่วมกันโดยมีทีมงานทั้ง ยี่สิบ ท่านน้องเลี้ยงแล้วก็พี่เลี้ยงห้าท่านเนี่ยคอยเป็นไกด์ให้นะครับ ต่อไปครับ ขอบคุณครับจังหวัดแพร่ขอจบเท่านี้ครับ
ครับขอบคุณทีมจังหวัดแพร่นะครับ คุณตุลแล้วก็น้องชุติการนะครับไม่ไม่รู้ว่า ลงเร็วเพราะตกใจเสียงกริ่งหรือเปล่านะครับ มีประเด็นน่าสนใจหลายประเด็นนะครับ เอกจากของจังหวัดแพร่ครับ
น่า น่าสนใจครับ จังหวัดนี้เนี่ย จากที่ฟังที่เล่ามาจริงๆถ้ามีเวลาเราก็อยากให้เล่าลงรายละเอียดเนาะ
ครับ
แต่ทีนี้เนี่ยด้วยความที่เรามีเพื่อนอีกห้าเขตยังรออยู่นะครับน่าสนใจมากครับ เราเห็นความใกล้ชิดของพี่น้องนะครับ ที่เกิดขึ้นกับในในในทีมของจังหวัดแพร่นะครับ การบูรณาการการทำงานจังหวัดอำเภอร่วมเรียนรู้เกิดทีมเรียนรู้กันเนาะทีนี้มันมี พอฟังไปเรื่อยๆมีมีคำถามนิดนึงนะครับ จังหวัดแพร่นะครับ ตอนแรกเนี่ยที่ เป็นขั้นตอนของการวิเคราะห์ข้อมูลเนี่ย เมื่อกี้ได้ยินว่าใช้ Smart เอ สี่ ใช่ไหมครับ
ใช่ครับผม Smart เอ สี่ เนี่ยผมได้ไปเรียนรู้จากทีมงานกวพในการสัมมนา งานระบบส่งเสริมการเกษตรเมื่อประมาณเดือนพฤศจิกายนปีที่แล้วครับ แล้วก็ผมว่ามันเป็นเครื่องมือที่น่าสนใจเนาะว่าเราจะได้ ได้จากร้อยปัญหาเนี่ยเราตัดเราตัดให้เหลือแค่สี่ห้าปัญหาเนี่ยเออมันเราใช้เครื่องมือคนเนี้ยเราสามารถวิเคราะห์ชุมชนได้ง่ายขึ้นครับ
ครับก็เป็นการใช้เครื่องมือนะครับ คือก็คงไม่ได้ยึดติดนะครับ ว่าเป็นเครื่องมืออะไรก็คงดูตามความเหมาะสมเนาะนะครับ